สวัสดีครับจากช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเพจกับ อี พี ที่สองของมื้อนี้ครับ ไปฮอดใดแล้วว่ารถเฮียใบปอไปฮอดใดแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกครับแล้วก็ไป ไปสัมภาษณ์ อ่าศิลปินดังครับ ช่องมื้อนี้มีศิลปินมาเบิ่งรถครับ นี่ครับ รถเฮียใบปอครับอ่านี่ครับ เอ้าศิลปินดังสิเนี่ย
ศิลปินดังครับ
ศิลปินดังด้วยเนี่ยโอ้ย
หมายถึงเฮาดังครับ
นี่เฮาดังกัดบ่เนี่ย
การที่ครับ
ไม่ นี่ครับกำลังใส่เครื่องใส่กลาง นี่ครับ เจ้าของเพิ่นมาเบิ่งรถแล้วครับเจ้าของเพิ่นที่มาเอารถแล้วครับนี่เดี๋ยวใจเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของรถเพิ่นก่อน เอาใส่ละเจ้าของรถเพิ่นน่ะ
สวยมาก
โอ้นะพุ่นน่ะอยู่เทิงๆพุ่นน่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ไฟไฟใหม่ด่าค่ะพี่น้อง
ไฟไหม้ดากแล้ว
เร่งบ่ค่ะ
เออ
ตอนนี้สร้างจ้อยไว้แล้วค่ะ
สร้างใจเบิดแล้วจากน้อยก็แล้วดอกได้ตึมตั้มเลย
ค่ะ
อืมเร่งให้แบบสุดๆเลย
เร่งมากสุดยอดมากสุดยอดทีมช่างมากๆเลยค่ะเร่งให้
ครับ บ่
ว่านมาหอดก่อนท่านเดี๋ยวหอดใส่มาหอดมือนี้ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง
บ่แม่นหยังดอกบ่เล็งบ่ได้เดี๋ยวมันบ่มีเวลาเฮ็ดให้ให้คันนั้นอีกหุ่นอีกคันหนึงชาคิวอยู่ <laughs> ต้องเฝ้าต้องเฝ้าครับฮอดงานงานแล้วเพิ่นสิได้ไปงานไปการเจ้าของ
เรื่องฟังลา ระบบเสียงดีว่าคือแต่ผู้ไม่เฮสร้างก็เลยต้องเร่งเฮ็ด
พูดน่ะโอ้ยเอาไปเด้อ อีหยังเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เลิกงานแล้วประกลับบ้านครับ
เอองานแล้วบ่กลับบ้านแล้วถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งกันศิลปินท่าน นี่แหละ
ครับ
ไปเห็นแต่ย้ำเพิ่นไปลองน้ำ
เนี่ย
แต่จากปีให้เพิ่นไปลองน้ำเขาแต่
พูน
เครื่องหาเครื่องหาพัดด้วยเนาะ
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์บอบุรีรัมย์ก่อนเทแรกบุรีรัมย์เลยแล้วก็
เครื่องหาพัด
เครือสาพัฒน์
อืม
เทสองพี่น้อง
ที่เขาเห็นเพิ่น
อืม
เมียนครับ
ตั้งใจให้เพิ่นธรรมดา
ตะกี้เห็นเพิ่นเป็นเด็กน้อยผู้สาวครับตอนนี้เพิ่นเป็นเบาแล้ว
มันเป็นบ้าติ
เมียนครับ
อืม มันเป็นบ้าแล้ว อืม เอาไปใส่ดิไปใส่แล้วตีมึงเนาะ เออ มันไปใส่บุ
เรื่องไง
จานอ้ำจานอ้ำ
ทะลุ
จานอ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา เบิ่งรถเรามั้ง เราไปไหน เบิ่งรถเราหรือ
มันต้องเห็นอยู่บ้านมัน
อืมเบิ่งรถ ตามที่ท่านรอคอย อ่า เอฟ ซี ถามหาว่าคือบ่เฮ็ดคลิปเนี่ย
ได้ลองใจได้บ่ค่ะนี่ได้ลองใจได้บ่นี่
เฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับ อ่า เพราะว่า ซีเรียสหลายเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องกันเบิ่ง บัดทีนี้รถอีแล้วแล้วได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปแล้วได้เฮ็ดคลิปแล้วบัดนี้เฮ็ดคลิปได้แล้วว่างั้นน่ะโอ้ว่ามัน
บ่ต้องบอกว่าเจ้าสิเอาอันไหนก่อนหมายถึงว่าเอาเงินน่ะนะเอาทางไหนก่อน
แม่น อันนี้เอา
หลายทางโพด
ได้ทางเบิดเด้อ
จังซั่นล่ะ เห็นบ่คนน่ะสร้างจ้อยเบิดล่ะนะ
ใจแล้วเด้อใจเบิดเลย เอาตู้เสียงกลางขึ้นครับพี่น้องเอาตู้เสียงกลางขึ้นเอาขึ้นมือนี้เทสมือนี้เลยครับ เวลาบ่มีแล้ว เวลาเหลือบ่หลาย ต้องเฮ็ดให้มันเสร็จภายในคืนนี้ อีกจักหน่อยนี่ครับ เพราะว่าคันนี้ที่แปลกหมู่เนี่ยมันก็เลยยาก ตู้กลางขึ้นล็อกตู้กลางแล้วก็สิได้เอาเสียงแหลมใส่ครับพี่น้องเสียงแหลมใส่กับต่อสายก็คือความดังครับความดังเพราะว่า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดไว้เบิดแล้ว มีแต่ต่อสายเข้าไปกระดังกระดังเลยสู้ซียามคืนเลยครับเนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศยามแลงๆครับอยู่ที่สำนักงานชอช้าง มิวสิคครับพี่น้องอืม เขาเอาขึ้นทั้งใดสร้างยุทธเชียงแหลม ทั้งหน้าเขานี่ดิ รถไม่เข้าไปได้ดิ เอาเบิ่งสร้างยุทธเดียวเชียงแหลมขึ้นครับพี่น้อง เชียงแหลมนี่เฮ็ดเป็นแผงเป็นแผงเขาไปยัดใส่หน้าตู้เลยครับ เขาไปยัดใส่หน้าตู้เลยหน้าดอกเลยเพราะว่าตู้ตู้ทางหน้า ซีกนี่ที่หมุนครับ ซีกซีกที่เปิดเวทีใดเนี่ยที่หมุน ที่หมุนหมุนได้แต่หมุนได้ตั้งแต่เสียงกลางครับพี่น้อง เบียดกะใส่หน้าทิมมือเก่าแบบเก่าครับ ถ้าถ้าสิไปเฮ็ดให้ให้ตู้เบียดหมุนได้นะมันบ่ได้ใส่หน้าทิมครับ ก็เลยผมก็เลยมีความ นั่นว่า ถ้าบ่มีหน้าทิมผมว่ามัน มันบ่ค่อย บ่ค่อยต่ำปานใดนะก็เลยต้อง ต้องต้องยังคงยังคงหน้าทิมไว้คือเก่า ถ้ายังคงอันตู้หน้าทิมไว้คือเก่าครับพี่น้อง ก็เลยต้องแก้ไขว่า ก็เลยต้องแก้ไขว่าเอาหมุนแต่เสียงกลางครับหมุนแต่เสียงกลางเบียดบ่หมุน ครับ ทีมงานทุกคนก็เร่ง มือสุดๆ
เอาเบียร์น้ำได้ เบียร์น้ำมันลุกบ่ ผมอยากมันลุก มันบ่มีหมด
มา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 บอกมาเถอะนี้ มาเฮ็ดให้มันแล้วซอยกันให้มันแล้ว เอา มองเปิดไฟอยู่มั้งนี่ฮะ มันนี้มองเปิดไฟอยู่ดอกเปิดไฟ เปิดไฟข้างบนน่ะเอ็ดเอ็ดเปิดไฟข้างบนก็เปิดมองใด มองใดใส่ เปิดให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นที่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง เร็ว เพิ่นไปเฮ็ดอยู่สูงเพิ่นเนาะจะบินเนาะ อ้าวแจ้งจ้างปัง พี่น้อง อลังการงานสร้างพร้อมจวด ประมาณนี้ครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับภูมิใจวะ ฮะคุ้มค่าในการรอคอยวะไปแห่กลับมานี่ บ่หนีกลับบ้าน
แล้วแต่ใบสามหมดเด้เฮียแล้ว
แล้วแห่แล้วแต่บ่ายสามบ่หนีกลับบ้านยังวะถ้าเบิ่งยังวะ ถ้าเบิ่งตัวเที่ยงวะ
ถ้าเบิ่งรถเพิ่น
เตี้ย
ไปรถเพิ่นเพิ่นเหรอ
เอา
คันคันคันบ่คำบ่เห็นไฟครับต้องต้องรอเบิ่งไฟครับเนี่ยโอ้ยอลังการของพี่เหลี่ยมเนี่ย
เตี้ย เตี้ย
มาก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 ครับ
นี่นี่คือจำได้ว่าพี่น้อง เอฟ ซี จำได้ว่าเนี่ยคือไผ เฮียตั้มหำหด
นี่นี่ครับ
เฮียตั้มหำหด
ซื้อนี่ได้จากใส่มาครับนี่ได้จากหัวหน้าครับ
อ่า อ่า
หัวหน้าเป็นคนตั้งให้ครับคันที่ตั้ง
ฉายาฉายา
ว่าตั้มหำตรงน่ะมีแล้วครับ
นี่เดียว
ต้องไปตั้มหำ หำ
หำหด
แน่ครับหำโหดครับพี่น้องเท่านั้นครับ
ตั้มตั้มหำหด อืม เพราะมันหดไปแล้ว
ว่าตั้มน้ำตาลสูง
ตอนนั้นตั้มน้ำตาลทุน
ตั้มน้ำตาลสูงน้ำตาลเลือด เพราะว่า
นี่ครับ อืม เอา อยากอยากน้อยก็ดีได้สู้ซีแล้วครับเอาตู้ขึ้นยังขึ้นแล้วก็ดีได้สู้ซีก็ดีได้ส่งรถเพิ่นครับเพิ่นมีงานมีไปมื้ออื่นครับ เร่งแบบสุดๆแบบ
ของที่ล้ม
แบบอ่า ควันดำปึ๊ดนะครับพี่น้อง อ่าเพราะว่าเวลาเอ่อ เวลาที่เอ่อออกจากอูมาน่ะมีหน่อย มีว่าหลายมือก็เลยต้องได้เร่งครับต้องได้เร่ง เอา คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือเก่าครับเดี๋ยวเฮ็ดเป็น อี พี ต่อไปเบิ่งอีกครับพี่น้องเดี๋ยวอีกสักครู่ครับอีกสักครู่